สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ผม S-Fishing นะครับ วันนี้ไม่ไปไหนนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่หมายเดิมอยู่ คลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็ตกชิงหลิวนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ผมก็ได้ไปที่แม่น้ำปราจีนเนาะเลาะหาตกปลานะครับ ปลากดปลาอะไรนะครับ ไม่สามารถลงได้นะครับ เสียเวลาไปครึ่งวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะครับ นะ ไหนๆก็ได้ออกจากห้องมาแล้วนะครับ ก็อยากมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นะก็เลยเหมือนเดิมครับ ตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ ไปติดตามชมครับ เสียเวลามานานแล้ว มาแล้วครับตัวแรก แต้มแรกเป็นปลาหมอนะครับ เขาสร้อยควายลามครับ ควายลาม ลงไปเมื่อสักครู่นะครับ มาเลยนะครับ นึกว่าปลา โอ้โหท่านผู้ชม บิ๊กแมตช์ครับ ปลาหมอตะกับนะครับ หรือปลาหมอช้างเหยียบนะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ฝ่ามือเลยนะครับ ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็ผลงานนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ มืดมาแล้วนะครับ ผมก็มีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับหนึ่งกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผม S-Fishing ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ